กัมมุนา วัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ต่อไปนี้ขอเชิญพบกับเรื่องสั้นกฎแห่งกรรม เรื่องกรรมทันตา ซึ่งเป็นเรื่องที่มีผู้เล่าถ่ายทอดให้ฟัง และจะได้นำมาเผยแพร่ให้ทุกท่าน ได้รับฟังกันเพื่อเป็นอุทาหรณ์ว่าเวรกรรมนั้นมีจริง ครับย้อนไปประมาณ30 ปีก่อน ในซอยวัดโพนิมิตรตลาดพลูกรุงเทพมหานคร ซอยนี้เป็นซอยใหญ่พอสมควร มีวัดอยู่กลางซอย รถยนต์แล่นเข้าได้ถึงแค่วัดนะครับ พอเลยไปหน่อยถนนแคบสวนกันได้แค่รถมอเตอร์ไซค์ สมัยก่อนยังไม่มีวินมอเตอร์ไซค์เหมือนอย่างสมัยนี้นะครับ และก็ไม่มีผู้มีอิทธิพล อย่างในปัจจุบัน จะมีก็แต่คนพาลเกเร ประเภทชอบรังแกคนอ่อนแอกว่าอยู่เสมอ นายเปียกเป็นคนรูปร่างสันทัด อายุประมาณ30 ปีเศษๆอยู่ในซอยนี้มาตั้งแต่เกิด นิสัยอันธพาล ผ่านคุกตารางมาหลายครั้ง ชอบมั่วสุมอยู่กับวงเหล้า และบ่อนการพนัน แต่สมัยนั้นไม่ใช่บ่อนใหญ่โตแบบสมัยนี้ นายเปียกชอบอวดศักดาด้วยการชกต่อยกับเด็กวัยรุ่นที่อายุน้อยกว่า ทำตัวอวดว่าข้านี้เจ๋ง ใครหน้าไหนจะลองดีบ้างก็เชิญ ไม่รู้เพื่ออวดสาวๆหรือเปล่านะครับ บ่อยครั้งที่นายเปียกเมาเหล้า แล้วอาละวาดชกต่อยกับคนเป็นประจำ เมื่อกินเหล้าหมดเงินก็ไปไถเงินแม่ที่ขายข้าวแกงอยู่ในซอยนี้ ก็ทั้งแม่ญาติพี่น้องและชาวบ้านในซอยนี้ก็เอือมระอา แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ได้แต่หลบๆไปไม่อยากยุ่ง ผมเองซึ่งเป็นผู้เล่า ก็เป็นเด็กรุ่นหลังก็ยังเคยถูกนายเปียกชกคว่ำ กลางซอยต่อหน้าคนมาแล้ว เพราะเขามีนิสัยอย่างหนึ่งซึ่งน่าทุเรศมาก คือชอบรังแกคนที่อ่อนแอกว่า ถือว่าเป็นเรื่องสนุกของนายเปียกนะครับ โดยเฉพาะคนที่ไม่มีทางสู้ ที่วัดโพนี้มีเด็กวัดคนหนึ่งครับชื่อเจ้าอ่อน อายุประมาณ15 ปี ที่ได้ชื่อนี้เพราะเขาไม่สู้คนในวัยเด็กคงจะเคยถูกทารุณมาก่อนจนกลายเป็นเด็กปัญญาอ่อน ครับ ก็ แต่ก็ไม่อ่อนมากนะครับก็คือพูดไม่ค่อยชัด แต่ก็ไม่ถึงกับเป็นใบ้ รูปร่างผอมๆขี้กลัว ไม่รู้เซซังมาจากไหนนะครับ แล้วก็มาอยู่ที่วัดนี้ มีหน้าที่คอยกวาดลานวัดหรืองานสารพัดแล้วแต่ใครจะเรียกใช้ เจ้าอ่อนมีนิสัยว่าง่ายใครสั่งใครใช้ให้ทำอะไรก็ทำหมด และไม่ไปไหนนะครับ คงวนเวียนอยู่แถวแถววัด กินข้าวก้นบาตรเป็นหลัก คอยดูแลหมาแมวในวัด ชาวบ้านก็ให้ของกินบ้างเสื้อผ้าบ้าง ทุกครั้งเจ้าอ่อนก็จะแสดงความขอบคุณ และรู้บุญคุณออกมาทางสายตา และกิริยาอาการนอบน้อมเสมอๆนะครับ เจ้าอ่อนคงจะทำกรรมบางอย่างไว้จึงต้องมาเป็นเช่นนี้ และยังมีกรรมอีกอย่างหนึ่ง คือเจ้าอ่อนมักจะถูกนายเปียกอันธพาลประจำซอยรังแกเป็นประจำ ถ้าเดินมาเจอกันนายเปียกก็จะเดินเข้าไปตบหัวบ้างเตะเล่นบ้างดุด่าระบายอารมณ์ต่างๆนานา ครับก็ไม่เข้าใจว่าเขาทำไปทำไม พระสงฆ์ท่านก็เคยห้ามปราม ขอให้สงสารมันเถอะอย่ารังแกมันเลย แต่ก็เท่านั้นนะครับ ชาวบ้านก็ได้แต่สาปแช่งขอให้มันมีอันเป็นไปสักที ไม่รู้ทำไมเวรกรรมจึงไม่สามารถเล่นงานมันได้ ครับเหตุการณ์ก็เป็นอย่างนี้มาเป็นปีๆ จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับในตอนค่ำ นายเปียกไม่รู้ไปกินเหล้าเมามาจากไหน เดินผ่านวัด มาเจอไอ้อ่อน ที่กำลังเก็บกวาดวัดอยู่คนเดียว นายเปียกก็ตรงเข้าไปหาเรื่องดุดาตบหัว เหมือนเคยนะครับเพราะเห็นว่ามันไม่สู้ แต่คราวนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับเจ้าอ่อนหัน ลีหันขวาง พร้อมกับจ้องหน้าอย่างขมึงขึงขัง นายเปียกก็ยิ่งโมโหใหญ่ ลงมือลงเท้าทั้งชกทั้งเตะทั้งถีบ เจ้าอ่อนมัน ไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับก็หันไปคว้าไม้หน้าสามได้มาอันหนึ่งขึ้นมาถือไว้ในมือ นายเปียกเห็นเข้ายิ่งโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ เข้าไปเตะต่อยพร้อมด่าว่า นี่แกจะสู้ข้าหรือ ตัวเท่าลูกหมา ครับก็คงเป็นเวรเป็นกรรมของนายเปียกนะครับ คราวนี้เจ้าอ่อนกลับขึ้นสู้ เอาไม้หน้าสามฟาดไปหลายครั้ง นายเปียกเห็นท่าไม่ดีประกอบกับเมาเมา ก็เลยวิ่งหนีเอาดื้อๆแต่เจ้าอ่อนมันไม่ยอมเลิกรานะครับครั้งนี้ มันออกวิ่งตามจนสุดฝีเท้า มาทันที่มุมกำแพงวัด ไม้แรกที่หวดลง ก็ตรงที่กลางกระบาลด้านหลังของนายเปียก นายเปียกขมำไปชนกำแพง คนที่เดินผ่านมาอยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงร้องโหยหวน จึงวิ่งเข้าไปดูเห็นเจ้าอ่อนมันตีซ้ำไม่ยั้ง นายเปียกยกแขนขึ้นปิดป้อง เจ้าอ่อนก็ตีด้วยไม้หน้าสามสุดแรงซ้ำแล้วซ้ำอีก ฟาดแล้วฟาดอีกด้วยฤทธิ์คนบ้า กว่าจะวิ่งไปตามคนมาช่วยกันห้ามได้ นายเปียกก็มีสภาพปางตาย กระดูกหักเกือบทั่วตัว หัวแตกเลือดอาบ นอนจมเลือดหมดสภาพ ต่อมาเจ้าอ่อนถูกตำรวจจับส่งสถานบำบัดโรคจิต ก็จนบัดนี้ก็ยังไม่มีใครเคยพบอีก ฝ่ายนายเปียกไม่ยักกระตายนะครับ รักษาตัวอยู่ประมาณปีกว่า กลับมาในสภาพพิการ แขนขาที่หักหมดก็ดีขึ้น แต่มีอาการคล้ายคนเป็นโปลิโอ เวลาเดินขโยกขยเยก แล้วก็กลับมาอยู่ในซอยวัดโพที่เดิม เพราะไม่มีที่ไป คนในซอยที่เคยเอื้อมระอา เมื่อเห็นก็ได้แต่ปลง และอโหสิให้ แต่พวกเพื่อนนักเลงเหล้านักเลงอันธพาลด้วยกัน ก็เป็นฝ่ายหัวเราะเยาะตบหัวรังแกเขาเหมือนกับที่เขาเคยทำไว้กับเจ้าอ่อน จนสุดท้ายทนไม่ไหวนายเปียกก็ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น ครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ หวังว่าท่านที่ได้ฟังเรื่องนี้จะได้สบายใจว่า กรรมไม่ได้ชักช้าแต่ก็สนองคนที่ทำกรรมไว้ทันตาเห็นจริงๆครับ หากจะวิเคราะห์เรื่องกรรมนะครับ นายเปียกกับนายอ่อนเป็นคู่เวรคู่กรรมกันในอดีต ซึ่งเคยเบียดเบียนกันไว้ หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีกุศลกรรม ทานศีลหรือภาวนา หรือมีผู้ทรงคุณธรรมแนะนำสั่งสอน ก็อาจจะมีปัญญาคิดถึงเรื่องอโหสิกรรม ก็จะทำให้ตัดเวรตัดกรรมกันไป แต่กรณีนี้หากพระสงฆ์ท่านจะสอนนายอ่อนว่าให้อโหสิกรรมให้กับนายเปียก หากนายเปียกมารังแกก็ให้วิ่งไปหาพระ หากหลีกเลี่ยงได้อย่างนี้นะครับกรรมก็จะบรรเทาเบาบางไปได้ แต่นี่เจ้าอ่อนกลับไปตีนายเปียกจนปางตาย ซึ่งเป็นการต่อเวรต่อกรรมออกไปอีก มองแบบคนทั่วไปก็จะว่าสะใจ ก็คือมองเฉพาะภพนี้ชาตินี้ แต่ท่านผู้รู้ การเวียนว่ายตายเกิดนะครับตามแนวทางของพระพุทธศาสนา ท่านมองเห็นหลายภพหลายชาติ ที่ผ่านมานะครับ เหมือนอย่างที่สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ท่านตัดสินพระลูกวัดที่ทะเลาะกัน แล้วตีศีรษะอีกรูปหนึ่งแตก ท่านก็ยังบอกว่ารูปที่หัวแตกไปตีเขาก่อน โดยยึดแนวทางตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะครับสวัสดีครับ
กัมมุนา วัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม